สวัสดีครับ อี พี นี้พวกเราแก๊งเด็กฝึกงานพามากันที่โครงการ DEMI SATHUประดิษฐ์ สี่สิบเก้า นะครับผม วันนี้พวกเราก็จะมาดูการเทปูนพื้นหลังหลังบ้านแล้วก็หน้าบ้านนะครับ อ่ามาดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงอ่าตอนนี้พี่ๆก็เตรียมงานกันไว้แล้ว เดี๋ยวรอรถปูนมาก่อนนะ ตอนนี้ผมก็เดินสำรวจบ้านนะครับอ่าตอนนี้มาที่ชั้นสอง โอ้มีลิฟต์ด้วยอ่านี่เป็นระเบียงหน้าบ้านนะครับ โอ้โหกว้างมากเลย อ่า นั่นใครเอ่ยเอานั่นพี่กิ๊กนี่นาอ่ามาถึงหน้าบ้านนะครับผมอ่าก็พี่ๆก็เตรียมงานกันไว้แล้ว บ้านครับบ้านก็จะมีทั้งหมดสามชั้นนะครับ เป็นทาวน์โฮมติดกันเลย อ่ารถปูนมาแล้วครับสำหรับโครงการนี้นะครับ ลูกค้าเราใช้เป็นปูนผสมเสร็จตาอินทรีนครหลวงนะครับผม อ่าพี่ๆเขากำลังเตรียมปูนไปเทหลังบ้านแล้วนะครับอ่าเทเรียบร้อยครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการเกลี่ยหน้าปูนให้เรียบนะครับอ่าพี่ๆนายช่างคนนี้ก็กำลังเกลี่ยหน้าปูนให้เรียบเลยอ่าเรียบกริบเนียนกริบไปเลยครับผมอ่าต่อไปก็จะเป็นหน้าบ้านนะครับ อ่า พี่ๆเขาก็จะมาช่วยกันเกลี่ยปูนให้เท่าๆกันนะครับอ่าเกลี่ยปูนไปเกลี่ยไปเลยอ่าพี่คนนี้ก็กำลังเกลี่ยอย่างขมักขังแข็งแล้วอ่าเกลี่ยไปเกลี่ยเข้าไปครับอ่าเกลี่ยเลยเกลี่ยอ่าสำหรับวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับพื้นปูนหน้าบ้านแล้วก็หลังบ้านนะครับ ต่อไปพวกเราแก๊งเด็กฝึกงานจะพาไปที่ไหน อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้แก๊งเด็กฝึกงานขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย